บ่นทำไมล่ะ หิวข้าวป่ะ อะแล้วบ่นทำไมเนี่ย บ่นอะไร กินข้าวแล้วอิ่มยัง ยังบ่นอีกอะ เหรออันนั้นอันนั้น อันนั้นคุยด้วยเหรอรู้เรื่องเหรอ หน้ากระดิกหางทำไม คุยด้วยกระดิกหางเลยเหรอ อันนั้นกระดิกหางทำไม ทำไมอะ ข้าวก็กินแล้วอะ จะร้องอะไรอีกเนี่ย ร้องอะไร อะกระดิกหางรู้เรื่องเหรอ พูดด้วยรู้เรื่องป่ะเนี่ย ฮะ ว่าไง กระดิกหางทำไม อ้าว มีบ่นด้วยเหรอ ฮะ <laughs> คุยกันเร็วรู้เรื่องไหมเนี่ย รู้เรื่องป่ะ คุยกันเร็ว เมื่อกี้เห็นบ่นอยู่ตั้งนานพอคุยด้วยไม่คุยด้วยอีกแล้ว ว่าไง หิวไหมอ่ะ บ่นอะไรเนี่ย ก็กินแล้วอะ ว่าไง ลุกมาเร็ว แน่ลุกมา ลุก บ่นอีกแล้วจะมาหิวอะไรเหรอ <laughs> ทำไม เถียงอะไรเนี่ยกระดิกหางทำไมอ่ะเถียงทำไม เออทำไมอ่ะ บ่นเก่งนะเราเนี่ย ฮะ ทำไมอ่ะ บ่นเรื่องอะไรเนี่ยไม่เข้าใจ ฮะ <laughs> บ่นเก่งมากเลยอ่ะมันไปไหนมาไม่รู้พอมันกลับมานะ ต้องมาเรียกให้หาอาหารให้กินไงก็จะร้องเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว ทำไม เนี่ยบ่นเก่งจริงๆบ่นทำไมเนี่ย บ่นทำไมพูดก่อนเร็ว บ่นอะไร บ่นอะไรเรา บ่นอะไร บ่นอะไร ฮะ บ่นทำไม เหมียว เหมียวมองก่อนเร็ว มองก่อนเร็ว มองก่อนเร็ว มาเร็ว บ่นอะไรเนี่ย นะ บ่นทำไม